สวัสดีครับ วันนี้ได้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมานะครับ เพื่อมาทดสอบกับ power supply computer นะครับ ซึ่งปกติแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับนำ power supply com นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่เอาสายบวกกับสายลบออกมา สายสีเหลืองก็เป็นบวกนะครับ สายสีดำเป็นลบนะครับ เพื่อจะมาต่อกับปั๊มน้ำ DC บัลเลตนะครับ ตอนนี้ปั๊มออกมาแล้วนะครับ DC บัลเลตกับปั๊มน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัวนี้คือแรงดันของน้ำที่ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เมื่อวัดโวลต์ดูนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ เมื่อต่อปั๊มน้ำแล้วนะครับ จะให้ดูโวลต์เมื่อต่อปั๊มน้ำแล้วนะครับ ไฟที่ออกมาจาก power supply com นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จากเดิมที่เป็น สิบสอง ก็ได้ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะปั๊มน้ำได้นะครับ ปั๊มน้ำ DC บัลเลต สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ นี่ครับ นี่คือ power supply คอมนะครับ ไม่ต้องทำอะไร แค่ดึงสายบวกกับสายลบออกมานะครับ สายสีเหลืองเป็นบวก สายดำเป็นลบ เอาสายทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ ถ้าไม่ได้ต่อก็ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้จะถอดออกให้ดูนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อปั๊มน้ำนะครับ ใช้มือเดียว นี่ครับ อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อต่อปั๊มน้ำแล้วมันก็จะ drop ลงเหลืออยู่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จาก power supply com ตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ ตัวนี้แอมป์อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ ซึ่งเพียงพอนะครับ สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์เนี่ย ต่อปั๊มน้ำได้นะครับ แต่ว่าเราได้ตัวนี้มานะ เพิ่งได้มาครับ ตัวละร้อยกว่าบาท ร้อยสิบ ร้อยสิบสี่บาทนะครับ รวมส่งแล้วก็ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบบาทนะครับ เขาเรียกว่าตัว Step Up เพิ่มแรงดันจาก สิบสอง โวลต์ให้เป็น สิบห้า สิบหก โวลต์นะครับ เพื่อมา เพิ่มแรงดันกับปั๊มน้ำให้สามารถที่จะปั๊มน้ำได้แรงขึ้นนะครับ ก็เท่ากับแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งแผงนะครับ แต่ว่า คงจะใช้นานไม่ได้เพราะว่าทดสอบ จะลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อ บวกเข้ากับบวกลบเข้ากับลบ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์ปรับแอมป์นี่ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว step up ตัวเพิ่มแรงดันนะครับ ปรับจาก สิบ สิบสอง โวลต์เป็น สิบห้า สิบหก ถึง ยี่สิบ กว่าโวลต์นะครับ แต่ว่าเราจะเอาแค่ สิบห้า โวลต์ นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันให้กับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำอาจจะใช้อยู่ที่ สิบห้า สิบหก โวลต์นะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ก็ประมาณ สิบแปด โวลต์นะครับ เราก็จะเพิ่มแรงดัน อันนี้จะ เสียบให้ดูนะครับ ว่าโวลต์ที่ออกมาได้เท่าไหร่ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ก็จะใช้ ไขควง ปรับลดลงนะครับ ปรับโวลต์ลงให้เหลือประมาณ สิบห้า สิบหก ก็พอครับ เพื่อไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ สิบสี่ โวลต์แล้วนะครับ ก็จะลองปั๊มดูนะครับ สิบสี่ โวลต์ step up นะครับ จากนั้นก็จะต่อสาย ลองเสียบดูนะครับ กับปั๊มน้ำ ว่าน้ำจะแรงขึ้นกว่าเก่าไหมนะครับ ถ้าแรงขึ้นกว่าเก่าก็ถือว่าใช้ได้นะ เอาแค่ไม่ต้องเอาแรงดันมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อ ปั๊มน้ำเรา เนี่ยครับ ปั๊มน้ำก็ทำงานนะครับ ตอนนี้ สิบสี่ โวลต์นะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเสียบปั๊มน้ำแล้วมันจะได้เท่าไหร่ เสียบปั๊มน้ำแล้วก็เป็น สิบสี่ โวลต์เหมือนเดิมนะครับ จาก สิบสอง โวลต์เป็น สิบสี่ โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ มาดูความแรงของปั๊มน้ำ น้ำที่ออกมานะครับ แรงมากกว่าเก่า นี่ครับ เราสามารถที่จะบีบ เอา น้ำที่ได้มาจาก สิบสี่ โวลต์นะครับ จาก power supply คอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัว Step Up นะครับ ตัว Step Up เพิ่มแรงดัน ไม่ต้องปรับปรุงอะไรนะครับ ลากสายมาบวกลบก็มาต่อเข้าตัว Step Up นะครับ ปรับเป็น สิบสี่ โวลต์ ก็คงเพียงพอนะครับ ไม่ต้องเอาแรงมาก จากนั้นก็เราสามารถที่จะบีบสายได้นะครับ ซึ่ง จากคลิปที่แล้วเนี่ย ใช้ตัว power supply คอมตรงๆเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะบีบน้ำได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าแรงดันมันไม่พอ มันเหลือ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ถ้าต่อจาก สิบสอง โวลต์จาก power supply แล้วมันเหลืออยู่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จึงทำให้แรงดันกระแสไฟมันไม่เพียงพอกับปั๊มน้ำ นะครับถ้าจะแรงกว่านี้ก็ปรับเป็น สิบห้า สิบหก โวลต์นะครับ ก็ คงจะเพียงพอ นี่ครับปั๊ม นะครับแรงพอสมควรนะครับเวลาเวลาไม่มีแดดก็ใช้ แค่ power supply คอมแล้วก็ตัว step up นะครับ เพิ่มแรงดัน ขึ้นไปเป็น สิบ สิบสี่ สิบห้า โวลต์ก็ได้นะครับ เพราะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไฟมาเต็มๆแดดจัดๆนี่ มันจะอยู่ที่ สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์ อันนี้ไม่ได้ต่อนะครับ นะครับไม่ได้ต่อนะครับ ปั๊ม DC บัสเลส สิบสอง โวลต์ เรา เพิ่ม ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพิ่งซื้อมา ของเพิ่งได้มาเหมือนกันครับ นี่ครับ ของที่มาสดๆ รวมส่งแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ Step Up จากราชดาครับ เพิ่มแรงดันจาก สิบสอง โวลต์ นะครับ เป็น สิบสี่ โวลต์เพียงนี้ก็เพียงพอนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ขาเข้า Step Up สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สิบเอ็ด โวลต์ ขาออกนะครับ ขาออก Step Up สิบสี่ โวลต์นะครับ เราเอาแค่ สิบสี่ โวลต์ก็พอ ถ้าแรงกว่านี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ปั๊มน้ำจะรับได้แค่ไหนนะครับ ความ อาจจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด โวลต์ประมาณนี้นะครับ ปั๊มน้ำ เราแค่ สิบสี่ โวลต์ก็พอนะครับ ปรับขึ้นนะครับ สำหรับตัวปรับแรงดันก็คือ ตัวนี้นะครับ แรงดันไฟตัวนี้ปรับแอมป์นะครับ ด้านนี้ปรับแอมป์นะครับ สิบสี่ โวลต์ก็ถือว่าเพียงพอ ขาเข้าอยู่ที่ ขาเข้านะครับ ออกจาก power supply ออกจาก power supply มานะครับ นี่ครับ บวกลบ ดำเหลือง สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ดูชัดๆ สิบเอ็ด โวลต์ขาเข้า ขาออกเป็น สิบสี่ โวลต์นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับว่า มันสามารถที่จะเพิ่มแรงดัน ปั๊มน้ำได้นะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ใช้ตัว Step Up ปั๊มน้ำจะไม่แรงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวละร้อยกว่าบาทเราไม่ต้องไปเพิ่ม อะไร เราไม่ต้องไป modify นะครับ power supply คอมโดย เราก็ไม่ได้เป็นช่าง เราก็เอาแค่ตัว Step Up มาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำเราบีบได้ไกลๆเลยนะครับ เพิ่มแรงดัน จาก power supply สิบเอ็ด โวลต์ เป็น สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เอาไว้ปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้เวลาไม่มีแดดหรือว่า เวลา ตกเย็นกลางค่ำกลางคืนนะครับเผื่อเราอยากปั๊มน้ำ นะครับ ก็ นี่ครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ ก็ ไว้ใช้ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้ก็ปรับลดลงอีกครับ ปรับให้เหลือ สิบสาม โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ปรับลดลง สิบสาม โวลต์ ปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับ ขาเข้า ขาเข้า สิบเอ็ด โวลต์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ขาเข้า สิบเอ็ด โวลต์นะครับ จาก power supply คอมตัวนี้นะครับ ขาออกตอนนี้ปรับลงเหลืออยู่ สิบสาม โวลต์นะครับ ก็ไม่ต้องเอาโวลต์มากเกินไปนะครับ นี่ครับ สิบสาม โวลต์ ปั๊มน้ำก็ยังทำงานนะครับ เพราะว่าปั๊มน้ำเขารับ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ ก็เอาเกินนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้ปั๊มน้ำเขาสามารถทำงานได้ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันออกมาเป็น สิบเอ็ด สิบ สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์ลอย นี่ครับ สิบสาม โวลต์ก็ ปั๊มมันก็ยังทำงานนะครับ สิบสาม โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เวลาไม่มีแดด นะครับ ปั๊ม สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ปั๊มน้ำได้นะครับ จัดจัด นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ประมาณยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับโวลต์ลอยนะครับยี่สิบเอ็ดโวลต์ นะครับ แอมป์อยู่ที่สิบห้าแอมป์นะครับ แผงเดียว ถ้าแดดอ่อนก็จะลดลงตามส่วนนะครับ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์เราสามารถที่มาทดแทนแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงได้ สบายนะครับ หรือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว Step Up เมื่อเรา เอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับปกติแล้วมันเป็นสิบสองโวลต์ใช่ไหมครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่ได้ต้องเพิ่มเป็นสิบสามหรือสิบสี่โวลต์ เราก็ปรับเป็นสิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนำไปชาร์จแบตเตอรี่ ก็ใครมีปั๊บ power supply คอมเก่าๆนะครับ ก็ซื้อแค่ตัว Step Up ตัวนี้เราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรข้างในเพราะเราไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับ ก็ซื้อแค่ตัว Step Up ตัวเดียวร้อยกว่าบาทร้อยสิบสี่บาทนะครับ ค่าส่งอีกสามสิบแปดนะครับก็รวมแล้วก็สองร้อย นี่ครับร้อยสามสิบแปดบาท อันนี้วัดแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับให้ดูว่าได้กี่โวลต์นะครับอันนี้ได้อยู่สิบเก้าโวลต์นะครับแผงเดียวนะครับ สิบเก้าโวลต์หนึ่งแผง ถ้าต่อขนานกันนะครับ เราก็จะได้แอมป์เพิ่มขึ้นนะครับการต่อขนานกัน ถ้าต่ออนุกรมก็จะได้โวลต์เพิ่มขึ้นแอมป์เท่าเดิมนะครับ ต่อขนานกันได้โวลต์เท่าเดิมแอมป์เพิ่มขึ้น ตอนนี้แดด อยู่ที่สิบเก้าโวลต์นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบสองแผงให้ดู เสียบสองแผงนะครับ เสียบสองแผงขนานกันนะครับ เสียบสองแผงขนานกัน นะครับอันนี้เสียบสองแผงขนานกัน นะครับก็จะได้โวลต์อยู่ที่ยี่สิบโวลต์นะครับ ซึ่งเพียงพอกับการปั๊มน้ำยี่สิบโวลต์นะครับ เมื่อไปถึงปั๊มน้ำอาจจะเหลืออยู่ที่ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดโวลต์นะครับ อันนี้เป็นโวลต์จากแผงโซลาร์เซลล์ เพียงเท่านี้ จาก power supply com Step up ต่อเข้ากับปั๊มน้ำนะครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำเราก็จะทำงาน นะครับ เวลาไม่มีแดด สามารถจะเพิ่มแรงดัน แล้วบีบน้ำบีบสายยางได้ด้วยนะครับ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ก็ปรับขึ้นเป็น สิบห้า สิบหกโวลต์แล้วแต่เราต้องการนะครับ ต้องการมากแรงดันมากน้อยเพียงไหน นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปั๊มน้ำทำงาน แรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ ดีกว่าใช้ power supply คอมธรรมดา ไม่ได้ เพิ่มแรงดันอะไรเลยทำให้ปั๊มน้ำเราไม่มีแรง ที่จะปั๊มน้ำมากมายนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม step up เข้าไปนะครับ เราก็จะได้แรงดัน เวลาไม่มีแดดนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ตรงนี้นะครับ เอาไว้เวลาไม่มีแดด เวลา แดดร่มลมตกนะครับ เราต้องการปั๊มน้ำ นี่ครับ ง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ การใช้ Step Up กับ Power Supply Com ในการ Modify ดี ไอ วาย นะครับ เพิ่มแรงดันใช้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ